สิ่งใดก็ตามที่เหล่าภาคมืดภาคมารพญามารพญามารต่างดาวต่างดาวฝ่ายมืดทั้งหลายนะได้เคยใช้อิทธิฤทธิเดชอภิญญาตบะฌานญาณคุณไสยมนต์ดำคาถาคม เวทมนต์ทั้งหลายในการสะกดจิตชักจูงจิตปิดกั้นจิตปิดบังความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ใดๆก็ตามของเหล่าผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายนะแล้วก็ ใช้อิทธิฤทธิเดชใดๆก็ตามนะในการรื้อฟื้นฝอยหาตะเข็บ นะในความรู้สึกนึกคิดอารมณ์นะในความน้อยอกน้อยใจใน ปมด้อยปมเด่นทั้งหลายนะของผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายนะมาก่อให้เกิดความปฏิฆะขัดเคืองต่อกันและกันก็ตามก่อให้เกิดแง่มุมคัดง้างทิ่มแทงกันซึ่งกันและกันก็ตามนะการเอามาถกเถียงด้วยใช้ทิฏฐิทัศนะความเห็นความหมายใดๆก็ตามนะจนกลายเป็นการทะเลาะเบาะแว้งแต่ไม่ได้บทสรุป อย่างแท้จริงทั้งหมดทั้งสิ้นนะการปั่นจิตปั่นใจทั้งหลายนะการใช้เงื่อนไขต่างๆนะความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ของผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายในการปั่นจิตปั่นใจการแทรกซ้อนลงไปในความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ให้ปฏิฆะ องค์มหาบารมีก็ตามผู้โปรดสัตว์ครูบาอาจารย์ทั้งหลายก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้นนะแล้วก็สิ่งใดก็ตามนะที่ได้ขัดขวางนะการเป็นการอยู่การใช้ชีวิตนะการทำธุรกิจการงานกิจการงานทั้งหลายการขัดขวางงานในตำแหน่งหน้าที่ต่างๆของผู้คนของผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายก็ตามนะก่อให้เกิดความติดขัดข้องคาในเหตุปัจจัยในทรัพย์สินเงินทองนะในบุญบารมีทั้งหลายที่ควรจะได้ก็ตามนะหรือว่าติดขัดข้องคานะในการทำมาค้าขายก็ตามนะการ โจมตีนะด้วยความเจ็บไข้ได้ป่วยทั้งหลายก็ตามหรือว่าการพาให้หนีออกห่างจากองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูบาอาจารย์ทั้งหลายก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้นนะการ พาออกห่างนะห่างไกลนะวัดวาศาสนาทั้งหลายแล้วการดูดพลังชีวิตดูดพลังบารมีที่วาสนาบารมีทั้งหมดทั้งมวลนะไปใช้ในทางที่ผิดทั้งหลายนะหรือว่าใช้บารมีของผู้โปรดทั้งหลายนะในการ เผยแพร่สิ่งต่างๆเป็นวัตถุก็ตามวัตถุธาตุทั้งหลายก็ตามรูปลักษณ์รูปเหรียญองค์คุณทั้งหลายก็ตามออกสู่สังวัตนะแต่เป็นการแผ่พลังงานมืดๆไปเพื่อดูดพลังชีวิตบ้างก็ตามนะหรือว่า สะกดเอาเป็นบริวารทั้งหลายบ้างก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้นนะก็ให้ วิบากกรรมทั้งหมดทั้งมวลเหล่านั้นได้ ย้อนกลับตีกลับสะท้อนกลับสะกดกลับกักขังตัวมันเองกันความเจ็บปวดทุกข์ทรมานกันความบีบคั้นกดดัน กันความทนได้ยากกลายเป็นความวิปริตวิปลาสคลุ้มคลั่งฟั่นเฟือนในจิตในใจทั้งหลายกลายเป็นพันธะพันธนาการเหนียวหนืดเหนียวแน่นนะเจ็บปวดทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสชั่วกัปชั่วกัลป์ ต่อทุกๆภาคส่วนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นผู้กระทำก็ตามทีผู้สั่งการให้กระทำก็ตามทีหรือส่งจิตมากระทำจากระยะไกลจากสวรรค์ชั้นที่6ก็ตามทีทั้งหมดทั้งสิ้นนะแล้วก็สิ่งใดก็ตามที่ ได้ดูดพลังชีวิตดูดพลังบารมีที่วาสนาบารมีจากภาคส่วนต่างๆไปใช้ในทางที่ผิดก็ให้สูญสลายกลับคืนสู่สุญญตาทั้งหมดทั้งสิ้น นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไปและสิ่งใดก็ตาม ที่ยืมมือ ผู้โปรดในภาคหยาบทั้งหลายนะ ส่งผ่านพลังงานมืดๆทั้งหลายส่งผ่าน พลังงานคุณไสยมนต์ดำใดๆก็ตามผ่านวัตถุธาตุทั้งหลายนะไปสู่โลกสู่สังคมสู่สังวัฏโดยรวมก็ตามนะไม่ว่าจะทำในวัดหรือทำนอกวัดก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้นนะแล้วก็สิ่งใดก็ตามที่แอบอ้างองคุณทั้งหลายนะ ขอให้กิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลเหล่านั้นนะติดขัดข้องคา นะพังพินาศลงโดยทุกประการเถิด นะทุกกรณีกรรมทุกเพศกรรมลักษณะกรรมของภาคมืดภาคมารเหล่าพญามารพญามารต่างดาวซาตานทั้งหลาย ต่างดาวฝ่ายมืดใดๆก็ตามนะจอมขมังเวทบริวารภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหลาย นะที่เคยใช้อิทธิฤทธิเดชอภิญญาตบะฌานญาณคุณไสยมนต์ดำคาถาคมเล่ห์เหลี่ยมใดๆก็ตามนะทั้งหมดทั้งสิ้นนะการโกหกหลอกลวงใดๆก็ตามนะ ทุกกรณีกรรมทุกเพศกรรมลักษณะกรรมให้เป็นอโหสิกรรมนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป ทุกอย่างอโหสิ
อโหสิ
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 โส โสโส โอเคอ่ะมา ให้ทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิพึงมีส่วนในทั่วกันไปตลอดกาลเถิด หลวงพ่อบอก เรื่องไทยเขมรนี่ก็ยิงไปอโหสิไปไหม เราก็สะกดไปอโหสิไป สะกดไปอโหสิไปเหมือนกันนะสีไป